สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะนะคะยุก็ได้โอกาสนะคะมาเข้าป่าหลังเลิกงานนะคะ วันนี้มาพาเพื่อนๆทุกคนมาดูป่าสวีเดนเนาะ ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะสำรวจเห็ดแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเห็ดผึ้งเนาะ เห็ดผึ้งกำลังขึ้นนะคะ วันนี้ก็เลยขับรถแล้วก็ ลองเข้ามาดูนะคะว่ามันจะมีเห็ดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปติดตามนะคะว่าวันนี้ยุจะได้เห็ดกี่ดอกนะคะ เย่เจอแล้วนี่ดอกแรกของปี 2020 นะคะ เห็ดผึ้ง อุ้ยสวยเลยแหละ นี่ เดี๋ยว งามงาม อุ้ยดอกแรกดีใจ คิดว่าป่านี้จะไม่มีแล้วนะคะ วันนี้ลมพัดแรงมาก ลมพัดแรงมากๆนี่ค่ะ สวยงามสวยงามสวยงาม เดี๋ยวเราจะกลบหลุมมันไว้สักนิดนึงนะคะ ปีต่อไปมันก็จะได้ขึ้นอีก นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเอา มีดนะคะ ตัดขามันทีหลังเนาะ เย่วันนี้ได้เห็ดแล้วนะคะ ได้เห็ดไปแกงแล้วดอกหนึ่ง เดี๋ยวค่อยๆดูไปเรื่อยๆเนาะ ว่ามันจะมีอีกไหม ป่าก็สวยงามเนาะ เย็น เย็นสบาย อุ๊ย นี่ค่ะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ ดอกเบ้อเร่อเลย ดอกเบ้อเร่อเลย นี่ อันนี้สวย กำลังกินเลย นี่ค่ะ ดอกที่สอง นี่กำลังกินเลย สวยงาม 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 อึ๊บ น่ารักมาก โอ้ย งามมาก ตะกี้นี้ได้ยินเสียงเขาตัดไม้เนาะ ได้ยินเสียงเครื่องเขาตัดไม้ หวังว่าจะไม่ตัดป่าที่เราเคยเก็บเห็ดปีที่แล้วเนาะ นี่ กำลังแกงเลยค่ะ กำลังอ่อนๆเลย กำลังอ่อนๆเลยนี่ ลมพัดแรงมาก อันนี้นี่ป่าใหญ่มากๆนะคะ ต้นไม้เนี่ยสูง สวย เย็นสบาย ตอนนี้เนี่ยประมาณ 5 โมงเย็นเนาะ 5 โมงเย็น 5 โมงเย็น ตอนนี้เพื่อนๆทานข้าวอะไรกันบ้าง ทานข้าวกับอะไรกันบ้าง นี่ยุจะเดินไปเรื่อยๆเนาะ มันมีทางเดินเข้ามามันไม่หลง เพราะว่ายุจะเข้า ป่าที่มันใกล้ถนนนะคะ โอ้ย ดอกนี้นี่ โดนอะไร แห้นหมวกไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังกินได้เนาะ ดูดิ โอ้โห แบบหนักมากอะ หนัก เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งสวีเดนนะคะ อย่า ไอตัวอะไรนะ ตัวทากใช่ไหมมันกินอะ เนี่ยยังเกาะอยู่เลยเห็นไหม ยียียี ตอนนี้ยุก็จะพยายามเข้าป่า ทุกอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปทำความสะอาดเนาะ แล้วเราก็จะเอาไปแกงเปอะ ใส่หน่อไม้นะคะ ดอกหนึ่งนะคะ อันนี้ดอกเล็กเนาะ โอ้โหแน่นมาก นี่ค่ะ เห็นไหมนี่ตัวนี้ ตัวทากเลยดำปีเลย นี่ นี่ก็ยังกินได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำความสะอาดเนาะ เอาไปต้มลวก เชื้อแบคทีเรียอะไรที่มันสกปรกสกปรกออกแล้วก็ค่อยเอาไปทำกินนะคะ นี่ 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 นี่ไง ลูกเล็กๆ นี่ <laughs> น่ารักมากเลยกำลังขึ้นเลยค่ะ นี่แหละกำลังกิน ถ้าเกิดมันโตกว่านี้นะ ไอ้พวกที่เนี่ย ไอ้พวกแมลงพวกอะไรเนี่ยมันก็จะกัดกิน เราก็จะไม่ทันมันเนาะ นี่แหละ อร่อยมาก ได้สมบูรณ์เลย นี่ค่ะกำลังขึ้นเลย ดอกน้อยๆนี่แหละกำลังกิน ส่วนอันนี้นี่กำลังขึ้นนะคะ แล้วก็ไหนนะ นี่ กำลังขึ้น อันนี้ยุจะปล่อยไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยเข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้นี่เห็นเห็ดอะไรก็ไม่รู้ แวบๆ เห็ดมะนาวหรือเปล่า อ๋อ ใช่แล้ว นะ ไม่ชอบเห็ดอันนี้นะคะ เราชอบเห็ดผึ้ง เราชอบเห็ดผึ้ง เนี่ยมันจะขึ้นอยู่ตามข้างทางที่ไม่ค่อยมีใครเข้ามานะคะ มันก็จะขึ้นทุกปีที่เดิมๆ นี่ไอ้ดอกนี้นี่กำลังสวยเลย เดี๋ยวรอให้มันโตแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ อันนี้ยูเจอเห็ดเหลืองเนาะ เห็ดมันปูค่ะ นี่ ดอกงามๆ ดอกงามๆ เห็ดพวกนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราเจอเป็นกลุ่มนะคะ เราต้องคอยแบบ แหวกๆ เพราะว่ามันจะอยู่ซุกตาม ต้นหญ้านะคะ เห็ดมันปูสวีเดนเนาะ เห็ดเหลืองเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ เห็ด คันตะแลงเหรอ ถ้าภาษาสวีเดนนะคะ มีดอกเล็กดอกน้อย ถ้าเกิดเราเดินเหยียบเนี่ยคือไม่เห็นเลยนะ อย่างเมื่อกี้เห็นแวบๆ นี่ค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย วันนี้ได้พอแกงเลยเนาะ เห็ด เนี่ย มันจะซ่อนอยู่ข้างในหญ้า ต้องค่อยๆมองนะคะ มันจะขึ้นที่เดิมทุกปีนะ ถ้าเกิดว่าอากาศหรือว่าอุณหภูมิมันได้ ใครรู้ที่รู้แหล่งชินกับป่าเนี่ย เห็ดพวกนี้ก็จะได้ทุกปี ดอกกำลังตุมๆ นี่เห็นอีกค่ะ เนี่ยเห็นไหม มันอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างใน โอ้ ดอกเบ้อเร่อเลย มันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เนาะ นี่ดอกหนึ่งนี่เห็นไหม เนี่ยเราต้องคอยแหวกแหวกมันดูนะคะ นี่ มีไหมมีไหม ไม่น่าจะมีแล้วเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตัดขา แล้วก็เอากลับบ้านกันนะคะ นี่ค่ะเจอแล้ว นี่เห็นเปล่า นี่ค่ะ นี่ด้วย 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 อันนี้ต้องระวังมดนะคะ ตอนนี้มดเยอะมาก นี่ ดอกสีเหลืองๆ อันนี้ก็สวยนะคะ สวยดีแต่ไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ายุไม่มั่นใจนะยุก็จะไม่เก็บนะคะ แต่สวยมากเลย ออกเป็นแบบชั้นๆชั้นๆเลยอ่ะ นี่ให้เพื่อนๆดูค่ะว่านี่เห็ดอะไรเอ่ย นี่ กำลังเกิดเลยค่ะ ไม่รู้กินได้ไหม แต่ตอนนี้เนี่ยดอกมันยังเล็กๆอยู่เลยนะคะ ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยแล้วกันนะคะ ตอนนี้กำลังขึ้นเลย มันชอบขึ้นตามบนตอไม้เนี่ย ยุคิดว่ามันน่าจะกินได้นะ แต่คงจะต้องรอให้มันโตก่อนเพื่อที่จะเห็นลักษณะของมันได้ชัดเจนนะคะ สวย มันจะเด่นมาก ถ้าเกิดเรามองมาไกลๆเนาะ มันจะเห็นชัดเลยแหละ ลุงบอกว่าข้างหน้าก็มีอีกนะคะ ให้ลุงไปดู หมดเยอะ หมดหมดหมด วันนี้ยุจะเอาไปทำ เมนูต้มข่าไก่นะคะ เอาใส่เห็ดอันนี้แหละ อร่อย อันนี้ลุงบอกว่าข้างหน้ามีนะคะ นี่ไงเจอแล้ว อันนี้ไม่ใช่ ดอกใจหรือเปล่าเนาะ มันชอบขึ้นข้างทางกลางทางแบบนี้ นี่เจอแล้ว
Så har du en bakom dig.
อ๋อข้างหลังด้วย นี่ค่ะ ติ๊ดติ๊ด โอ้ย นี่ให้เพื่อนๆดูสภาพป่าเนาะ ป่าสวยค่ะ มีถนนเดินไปตลอดเลยนะคะ แล้วก็จะมีต้นบลูเบอร์รี่นะคะ แล้วก็ต้นไอ้อะไรนะ ลิงอน สีแดงๆอ่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ข้างทาง ข้างหลังก็มี ตอนนี้ลุงเนี่ยก็จะเดินสำรวจป่าไปข้างหน้านะคะ ให้ลุงเดินหาเห็ดให้วันนี้ <laughs> เราก็คอยเก็บอย่างเดียว ลมแรงเห็นไหมข้างในนั้นมีแต่ป่าบลูเบอร์รี่นะคะ แล้วก็เป็นต้นลิงงอนทั้งนั้นเลยนะคะ ฝั่งนี้ทั้งหมด แต่บลูเบอร์รี่มันไม่ค่อยมีลูกละ เหลือแต่ต้นในลิงงอนเนี่ยไอ้ดอก ไอ้ลูกมันแดงๆอ่ะมันจะเยอะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้องเข้ามาใหม่ นี่สภาพป่าบ้านเขาต้นไม้มันก็จะตรงสูงแบบนี้นะคะ ใหญ่ มีทางแทรกเตอร์ มีรถพวกที่เขาตัดไม้อะเข้ามาตลอดดูดิมีแต่ป่าไอ้ลิงงอนกับบลูเบอร์รี่นะคะ เต็มไปหมดเลย แต่มันไม่มีลูก ลูกมันไม่ดกนะคะ
Med på film. Vi kan pröva att sätta dem hemma ändå. Oj! Big! Den missade jag. Ja, jag gick ju ner där. Och där också.
ยะมันต้องรื้อๆดูนะคะ ว่าข้างๆนี้มันมีหรือเปล่า ถ้าเรารื้อดูเราก็จะเจอ
De här får vi inte ta till att de är fridlysta.
แต่
Men vi får inte lägga ut dem på film.
อันนี้ลุงบอกว่าข้างหน้ามีเห็ดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเห็ดอะไรเนาะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ ดอกนี้ ใหญ่มาก ใหญ่มากๆ เห็นไหม นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดู มันแก่เนาะ ข้างล่างนี่ นี่ โอ้ใหญ่เลยอะดอกใหญ่จริงๆ อันนี้มันออกก่อนนะมันก็จะโตแล้วมันก็จะแก่นะคะ แต่ถ้าเกิดเราเอาไปกินเนี่ยเราก็ต้องดูข้างในดูก้านมันเนี่ย ถ้าก้านมันสวยข้างในไม่มีหนอนกินเนี่ยมันก็กินได้นะคะ อันนี้ลุงแกก็เก็บเห็ดมันปูมาให้นะคะแกเดินเข้าไปข้างในลึกเนาะแต่ยูขี้เกียจเดิน <laughs> โอ้ย Det fin.
Ja.
Jättefin. Det är bara trä bara. โอ้ Det vill åka till där, gå där. เดี๋ยวเราจะไปเส้นนี้กันนะคะ เดี๋ยวให้ลุงพาไป ดอกใหญ่เลยดอกนี้สู้ นี่ อันนี้กำลังกินเลยนะคะ ดอกกำลังบานสวย มี 3-4 ดอก อันนี้นี่กำลังขึ้นนะคะ นี่เห็นไหม เต็มเลย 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 แต่เราจะเก็บไว้ก่อนนะคะ นี่เห็นไหม ข้างในนี้นี่ มันขึ้นตามข้างทางแบบเนี้ย อันนี้ป่ามันค่อนข้างใหญ่นะคะ ปีที่แล้วยุก็มาเก็บไอ้เห็ดดำที่นี่นะคะ วันนี้ลมพัด อากาศดีดี ป่าสวย นี่ค่ะ เราเจอเห็ดมันปูนะคะ อันนี้ดอกมันก็ ดอกใหญ่แล้ว ค่ะ อยู่กันเป็น กลุ่มๆ อันนี้เดินเข้ามาลึกหน่อยเนาะ อุ้ย หัก มันโดนแมลงกินแล้วเนี่ย กำลังขึ้นเลยนะคะ ดอกเล็กๆหนึ่ง ตรงนู้นหนึ่ง เดี๋ยวต้องเข้ามาอีกรอบหนึ่ง อันนี้ยุก็เจออยู่ แต่ไม่รู้ว่ามันคือเห็ดอะไรเนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามัน คือเห็ดอะไรพี่น้อง กินได้หรือเปล่าเนี่ย เห็นไหม สวยดีนะ เนี่ย ใครรู้บ้างคะ ว่ามันคือเห็ดอะไร นี่ สวยดี เห็นปะ สวยๆ มันกำลังขึ้น ป่านี้เนี่ยถ้าเกิดว่ารออีกสักประมาณอาทิตย์หน้านะคะ เห็นไหมนี่ มันกำลังขึ้นค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมา ตะกี้เห็นอีกดอกหนึ่ง นี่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ค่ะ เนี่ยชอบกินดอกแบบเนี้ย อร่อย เอาไปต้มยำเนาะ เอาไปต้มยำกุ้ง ต้มยำไก่ ได้เลย นี่ค่ะ เจอแล้วเนาะ แต่ว่ามันโดนอะไรกินไปหมดแหละ เห็ดผึ้ง อันนี้คือมันออกก่อนไง แต่นิดเดียวเห็นไหมเนี่ย ไอตัวทากเนี่ย ตัวทากเนี่ยมันกินนะ ถ้ามันออกเร็วอย่างเงี้ยมันจะวายเร็ว อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะออก น่าจะออกพร้อมๆกันได้ อันนี้อันไหนที่มันออกก่อนมันก็จะโดนแมลงกินก่อน ดอกใหญ่เลย อันนี้ก็เหมือนกัน ไม่แน่ใจว่ามันคือเห็ดอะไรเนาะ แต่ก็ไม่กล้าเก็บอะ กลัวมันเป็นเห็ดพิษไง นี่ ถ้าเห็ดพวกนี้เริ่มออกนะ เห็ดอย่างอื่นก็จะตามมานะคะ นี่ค่ะ ช่วงไหนที่มัน ช่วงนี้มันออกก่อนใช่ไหม มันก็จะโดนหนอนกินนะคะ นี่ค่ะเจอแล้วนะคะ วันนี้ตั้งใจจะมาเก็บเห็ดไอเห็ดผึ้งเนาะ แต่ได้เห็ดมันปูนะคะ อันนี้ยูชอบกินประมาณเนี้ยกำลังเล็กๆเนี่ย นี่ ชอบกินประมาณนี้ เวลาไปต้มยำเนี่ยมันอร่อย ดูที่กำลังขึ้นเลยค่ะนุ่น กำลังขึ้นเลย นี่ยุคงไม่ได้มาอีกแล้วเนาะป่านี้ มารอบเดียว นี่ค่ะ ดอกมันกำลัง อ่อนๆ นี่มีอะไรกินมันแล้วเห็นไหม มีแมลงมีตัวทากตัวแมลงกินมันเนาะ ถ้าเราเข้าช้าเนี่ย ก็ไม่ได้กินนะ ชอบกินแบบนี้เอาไปผัดอร่อย ผัดใส่ไข่ใส่กระเทียม อันนี้ให้ดูสภาพป่า ตอนนี้ลุงได้เดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อยู่ก็จะ จอดรถอยู่ตรงนี้ นี่เห็นลุงเนี่ยเดินมาแล้ว เดินมาแล้ว อะไรบอกเบ็ดเงี้ยเนี่ย
Nej.
เห็ด อันนี้ก็เจอเรื่อยๆเนาะ นี่ เนี่ยดอกกำลังกินเลย ถ้ารอให้มันโตอีกหน่อยเนาะ ก็จะใหญ่ แต่ยุ้ยจะชอบเก็บดอกประมาณเนี้ยช่วงนี้แหละ เต็มเลยเต็มเลย ดอกมันจะกรุบๆนู่นค่ะเห็นไหมสีเหลืองๆอ่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะนั่นแหละไอ้สีเหลืองๆนั่นคือเห็ด นั่นแหละคือเห็ด ถ้าดอกเล็กๆมากๆเนี่ย ยูก็จะไม่เก็บนะคะ เอามันไว้ก่อน เอาเฉพาะดอกที่เราพอกินได้เห็นไหมไอตัวเนี่ยไอตัวทากเนี่ย มันกำลังกินอยู่ข้างในนี่ เอามันออกเนาะ เดี๋ยวจะเก็บกองๆไว้ก่อนนะคะ นู่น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  นี่ค่ะ วันนี้ตั้งใจเข้ามาเก็บเห็ดผึ้งนะคะ แต่เจอเห็ดมันปู ดอกไหนที่มันไม่สวยเราก็ไม่เอาเนาะ นี่ มันก็จะขึ้นอยู่ ระหว่างทางนะคะ ได้แดดบ้างได้อะไรบ้างมันก็จะสมบูรณ์หน่อย เป็นกลุ่มๆเลยค่ะ กำลังกินเลยเห็นไหม สวยมากเลยอะ สวยมาก เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว นี่ค่ะ อยู่กันเป็นกลุ่มๆเลย เป็นกระจุกกระจุก นี่ค่ะ อันนี้มันอยู่เรียงกันเลย เก็บแบบต้องคุกเข่าเอานะ เพราะว่ามันอยู่ที่พื้นไง ดอกมันยังเล็กอยู่ นี่แหละชอบแบบนี้แหละ กิน นี่ค่ะ อุ้ย หัวหลุด อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดมันปูนะคะ หรือว่า คันตะแลงเนาะสวีเดน อากาศดีมาก ลมพัดนะคะ สำหรับวันนี้ยุกับลุงนะคะ ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ วันนี้เหนื่อยแล้วเนาะเดินไกล เดินไม่สุดป่านะคะ แต่ว่าไม่อยากกลับบ้านค่ำนะคะ ก็เดี๋ยวต้องลาทุกคนไปก่อนเนาะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ยุกับลุงก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน